คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ศึกษาปฏิบัติธรรมสาธุประดิษฐ์นะครับเขตยานาวานะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับจะมีน้องวัยรุ่นมีน้องที่เป็นเยาวชนนะครับที่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่จะเดินทางมาเรียนหนังสือเดินทางมาศึกษาที่นี่นะครับภายในศูนย์แห่งนี้เขาสอนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ
แบ่งเป็น3กลุ่ม อักษรกลาง9ตัว กอไก่ จอจานดอชดา ดอประตัก ดอเด็ก
การสอนภาษาไทยให้กับชาวไทยหรือชาวไทยใหญ่ตั้งแต่การอ่านออกเสียงพยัญชนะกอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูก เป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยขั้นพื้นฐาน ที่ทางกลุ่มเครือข่ายเยาวชนไทยในกรุงเทพ ได้เสริมสร้างความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรมไทยตามโครงการส่งเสริมการเรียนการสอนแรงงานพลัดถิ่นไทยใหญ่ครับ เมื่อมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับภาษาไทยแล้วจนสามารถอ่านออกเสียงได้ในระดับหนึ่ง จากนั้นก็จะเป็นการรวมคำให้เป็นประโยคและให้อ่านออกเสียง และเพื่อยืนยันว่าพวกเขามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ทางอาจารย์ก็ต้องมีการทดสอบ
ปู่เป็นย่าของพ่อ ปู่เป็นพ่อของพ่อ ปู่เป็นพ่อของพ่อย่าเป็นแม่ของ แม่ ย่าเป็นแม่ของพ่อ
ย่าเป็นแม่ของพ่อ
ย่าเป็นแม่ของพ่อ ย่าเป็นแม่ของพ่อย่ าเป็นแม่ของพ่อ ตาเป็นพ่อของพ่อ ตาเป็นพ่อของแม่
เรียนส่วนมาก พูดภาษาไทยได้นะครับ แต่เรื่องการเขียนกับ การอ่านการมีปัญหาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นสอนตั้งแต่พยัญชนะ ไป ตั้งแต่สระเป็นลำดับไปเรื่อยๆนะครับ
ยากไหมครับกว่าน้องๆจะเข้าใจ
มีบางคนที่ เรียนแล้วเข้าใจเร็วก็มี บางคนก็ใช้เวลาพอสมควรครับ
การอ่านประโยคภาษาไทยผิดบ้างถูกบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดครับ เพราะ1สัปดาห์เรียนเพียงแค่1วันคือวันอาทิตย์ ส่วนวันที่เหลือนั้นพวกเขาทำงานตามโรงงานในกรุงเทพและฝั่งปริมณฑล ไม่เพียงแต่วิชาภาษาไทยที่สอนให้กับชาวไทยใหญ่เท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังมีการสอนภาษาอังกฤษ และคอมพิวเตอร์ให้อีกด้วย
ภาษาไทยก็อาจจะยากกว่าง่ายกว่าภาษาอังกฤษหน่อยเพราะแค่ตรงที่แบบเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็แบบได้เปรียบนิดนึงไงแต่ภาษาอังกฤษก็คือภาษาก็ยังไม่ได้หนังสือก็ยังก็อาจจะยากหน่อย ยังยากอยู่ เวลาไปไหนภาษาไทยก็ต้องใช้อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะเรามีความสำคัญส่วนภาษาอังกฤษถึงแม้จะกลับไปที่บ้านหรือที่ประเทศไหนๆเขาก็ใช้กันก็มีความจำเป็นมากที่จะต้องใช้ค่ะ
ความจำเป็นไหมภาษาไทยกับภาษาอังกฤษในขณะนี้
มีความจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเพื่อนอย่างเช่นประเทศพม่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนมากก็คือจะเข้ามาประเทศไทยกันเยอะมาก ซึ่งเราต้องเป็นภาษาไทยก็คือ จะอยู่ในประเทศไทยที่แบบว่า ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สื่อสารกับคนไทยได้ดีขึ้นด้วยครับ
หวังอะไรกับน้องๆกลุ่มนี้บ้างครับในฐานะที่เราเป็นอาจารย์
หวังว่านักหลังจากว่าเรียนจบคอร์สแล้ว นักเรียนเขาจะสามารถเอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะค่ะ
หวังว่าเขาจะเป็น <coughs> คนที่ดีของพ่อแม่ของสังคม ทั้งสังคมในสังคมไทยใหญ่และ สังคมที่บ้านในสังคมของประเทศไทยนี้
คุณผู้ชมคะเรื่องของจิตอาสานะคะที่มาช่วยสอนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์ให้กับพี่น้องไทยใหญ่นะคะผู้ที่ร่วมพูดคุยกัน3ท่านบนเวทีค่ะซ้ายมือดิฉันเลยนะคะก็คือคุณวิทยาไรคำเป็นเลขากลุ่มเครือข่ายเยาวชนไตนะคะท่านที่2คุณสุธีอังสอนเป็นประชาสัมพันธ์กลุ่มเครือข่ายเยาวชนไตและสุดท้ายนะคุณพวยทุ่งเย็นเป็นนักศึกษาชาวไทยใหญ่ค่ะสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถามพี่วิทยาหน่อยฮะจุดเริ่มต้นของโครงการดีๆแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็แต่ก่อนเนี่ยมันมีแรงงานของคนไทยใหญ่นะครับ มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเยอะมากนะครับ แต่ เวลาวันอาทิตย์บ้างอะไรบ้างวันว่างๆเนี่ยบางคนก็ไป ไม่รู้จะไปทำอะไรกันอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
บางคนก็ เขาไม่มีการเรียนการศึกษามาตอนอยู่ที่บ้านเขาก็เลยอยากเรียนต่อบ้างเขาเลยอยากหาความรู้บ้าง
ครับ
ก็เลย เราจะช่วยได้ยังไงบ้างก็มา จัดกลุ่มกันแล้วก็มาตั้งเป็นกลุ่ม
อืม
อืม
เครือข่ายเยาวชนไทยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ดีเนี่ยมาจากที่ไหนอะครับ
ครูมาจากไหนอะ
ครูส่วนมากก็คือ เป็น แรงงานเหมือนกันนะครับที่เขามาเรียน แล้วก็จบไปบางคนก็มีใจอาสาอยากมาช่วยสอนให้นะครับอยากมาเผย
อืม
อืม
แพร่ความรู้ ความสามารถของเขาให้ทุกคน ได้รู้ได้เห็น
อืม
ได้มีความสามารถเหมือนกันนะครับ
อ๋อก็เหมือนเป็นนักเรียนมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
พอเก่งแล้วมีความรู้ก็อยากสอนรุ่นน้องที่เป็นชาวไทยใหญ่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องนะครับ
ใช่ ถามคุณสุธีบ้างนะคะอย่างเราเป็นประชาสัมพันธ์เนี่ยเรามีวิธีบอกกล่าวพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย บอกกล่าวกันยังไงคะว่านี่จะมีการเปิดอบรมแล้วนะอะไรเงี้ย
ส่วนมากผมจะใช้สื่ออินเทอร์เน็ต
อ๋อเหรอ
ผมเปิดเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อไตคอมมูนิตี้ออนไลน์ไว้อยู่ครับ
อืม ค่ะ
ก็มีสมาชิกประมาณ10,000กว่าคน
ก็คือพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทยทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็ผ่านวัฒนธรรมเรา ตั้งกลุ่มวัฒนธรรมไว้ด้วยครับ
อ๋อก็เลยสามารถเรียกระดมกันได้ส่งข่าวกันได้
ครับ ใช่ครับใช่
ครับ
แล้วทำไมถึงต้องสอนภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์ทำไมต้องเป็น3วิชานี้คะ
ครับ
ก็อย่างแรกเลยภาษาไทยเราอยู่ในเมืองไทยเราต้องรู้ภาษาไทยใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนถ้าเกิดเราไม่รู้ภาษาไทยเราก็เหมือนคนตาบอดนะครับอ่านป้ายไม่ออกขึ้น
อืม
ค่ะ
รถเมล์ไม่ถูกอะไรประมาณนี้
ก็คือเป้าหมายการสอนนอกเหนือจากสอนพูดแล้วต้องสอนอ่านได้ด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
คือปกตินี้ชาวไทยใหญ่ส่วนใหญ่จะพูดไทยได้
อ่ะเพราะคล้ายๆกัน
เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้เพราะภาษาไทยใหญ่กับภาษาไทยคล้ายๆกันนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ค่ะแล้วคอมพิวเตอร์กับภาษาอังกฤษล่ะคะ
ภาษาอังกฤษ ส่วนมากเขาใช้กันทั่วโลก
อืม
เราสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่ามันต้องไปใช้ในคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
อืมค่ะ
ครับ
เอื้อกันนะคะ
ใช่ครับครับ
ครับ แล้วตอนนี้ครับ
ครูเรา
ตอนนี้มีนักเรียนนะฮะมาเรียนทั้งหมดกี่รุ่นแล้วอะครับถ้าพูดถึงเนี่ย
ทั้งหมด22 รุ่นครับรุ่นนี้รุ่น22ครับ
รุ่นที่22
ครับผม
สอนมากี่ปีแล้วคะ
11 ปีครับ
โอ้โหนักเรียนเป็นหนุ่มเลยนะคะถ้า11 ปีนี่
ครูก็แก่ครับ
ครูก็แก่เป็นไปตามวัยนะคะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
ก็ได้ทั้งหมดประมาณกี่พันคนแล้วคะ
ก็ประมาณ1,200ถึง1,500 คนนะครับประมาณนี้ครับ
1,200ถึง 1,500 คน
ครับ
ครับอย่างที่วันที่เราไปถ่ายรายการวันนั้นน่ะนักเรียนเนี่ยหลายร้อยคนทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
เทอมนี้รู้สึกจะมีลงทะเบียนมาอยู่ประมาณ150กว่าคนนะครับ
ครับ
ครับผม
และในการลงทะเบียนมาเรียนตรงนี้ก็คือเสียค่าใช้จ่ายไหมคนมาเรียน
เราจะเก็บค่าใช้จ่ายคนละ700ครับ
700เอาไปเพื่อ
เป็นค่ารถครู
ค่ะ
ช่วยแบ่งเบาภาระครูนิดนึงแล้วก็เอาไว้ซื้ออุปกรณ์นิดหน่อยครับ
พอครูที่มานี่ก็ไม่ได้ค่าแรง
เป็นอาสาหมดนะไม่ได้
ครับ
เป็นอาสาหมดนะคะค่ารถ
ค่าแรงครับใช่ครับ
อืม
ก็ขาดทุนอีกค่ารถไม่พอนั่งมาจริงๆเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ ควักอย่างเดียวฮะ ฮะควักอย่าง
เข้าเนื้อครับเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อนะ
เดียวฮะ
ครับ
คะเนื้อยิ่งน้อยลงทุกวันนะคะแต่ยังไงก็ตามมาถามนักเรียนบ้างนะคะเพราะว่าอย่างน้องพวยเองน้องพวยเรียนพิเศษอะไรบ้างภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือคอมพิวเตอร์คะ
ครับ <laughs> ครับ
ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ
เรียนครบเลย
ค่ะ จะมีแบ่งเวลาค่ะ
ค่ะ แบ่งเวลานะคะแล้วจากการเรียนนี่ทำให้เราพัฒนาเรื่องของการอ่านภาษาไทยเขียนภาษาไทยได้เยอะขึ้นไหมคะ
เยอะค่ะ การที่เรามาเรียนภาษาไทยมันทำให้ พูดภาษาไทยชัดด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ แบบรู้จักได้คนเยอะขึ้นค่ะการที่เรามาเรียนหนังสือ
แล้วมันมีผลต่อการช่วยทำให้เวลาเราไปทำงานดีขึ้นหรือแม้แต่ได้ค่าจ้างเพิ่มมากขึ้นไหม
อืม ครับ
ใช่ค่ะถ้าเราเรียนภาษาไทยแล้วก็อ่านเป็นเขียนได้อะไรเงี้ยเช่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเช่นคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย ถ้าเราเป็นพวกนี้เราไปสมัครงานที่ไหนก็ได้ค่ะ
มีโอกาสได้รับ
มีโอกาสได้รับ
งานสูง
ค่ะเงินเดือนก็ดีด้วยค่ะ
ครับ
เงินเดือนก็ดีด้วย
เห็นไหมฮะพูดภาษาได้ชัดเป๊ะเลยภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
ครับต้องยกความดีความชอบให้กับอาจารย์วันนี้อาจารย์ก็มาเหมือนกันฮะนั่งอยู่ด้านล่างนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
นักเรียนแต่ละคนนี่สอนยากไหมครับอาจารย์การใช้ภาษาไทยก็ดีภาษาอังกฤษก็ดีครับอาจารย์ครับ
ก็แล้วแต่พื้นฐานเขาครับบางคนก็สอนยากบางคนก็สอนง่ายครับ
ครับ
แล้วภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอันไหนสอนยากกว่ากันคะ
อืม
ภาษาอังกฤษจะยากกว่าครับ
ภาษาอังกฤษยากกว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพัฒนาการของคนไทยใหญ่เวลามาเรียนนะฮะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณสัก6 เดือนใช่ไหมฮะหลักสูตรหนึ่ง
ครับ
เขาสามารถเรียนรู้ได้เยอะขนาดไหนอะ
แล้วแต่ พื้นฐานเขาครับบางคนที่บ้านเขามีพื้นฐานเยอะ ก็มาเรียนก็ไม่กี่อาทิตย์เขาก็อ่านได้เขียนเป็นครับ
อ๋อ
อืม
แต่มั่นใจถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน6 เดือนนี่สามารถพูดภาษาไทยเขียนอ่านภาษาไทยได้ไหมคะคุณครู
ได้ครับ
6เดือนทำได้
ได้ครับ ครับ6 เดือนทำได้ครับ
โอ้โหงั้นน้องแบงค์6 เดือนเก่งภาษาอังกฤษแน่เลยเนี่ย
ได้ครับผมจะไปเรียนกับทางพี่เอ็มอยู่ครับ
อืมค่ะ
จริงๆต้องบอกว่า คนที่มาเรียนพิเศษเรียนภาษาเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่เนี่ยทำงานกันหมดจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยทำงานวันอาทิตย์แทนที่จะเป็นวันพักผ่อนทุกคนก็ตื่นเช้ามานั่งรถเมล์มาเดินทางมาก็ต้องยกความดีให้ทางอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะฮะที่
ใช่
สอนน้องๆให้เก่งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่นะคะก็มาเรียนได้นะคะติดต่อมาที่นี่ได้แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะในส่วนของกลุ่มอื่นๆนะจะเป็นพี่น้องชาวพม่าชาวเขมรชาวกัมพูชาหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันเองก็น่าจะดูเป็นแบบอย่างถ้าหากเรามีการรวมกลุ่มที่ดีได้แล้วก็ทำกิจกรรมที่มันช่วย
ครับ ครับ
นะช่วยเสริมนะทักษะเสริมความสามารถให้กับพี่น้องเราได้ก็น่าจะทำนะคะเราจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สร้างรายได้มีเงินส่งไปให้ที่บ้านเราได้ด้วย
ครับ
นะคะวันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างยิ่งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะเอาละท่านผู้ชมคะและช่วงต่อไปนะคะก็คือช่วงของสถานีงานเข้านะคะเราก็มีอาชีพดีๆทำที่นอนนี่แหละนะคะที่คุณภาพสูงหมอนคู่หมอนข้างเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะจัดให้น้องแบงค์สักชุดหนึ่งนะคะมาจากพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่ค่ายบางระจันค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ที่พาที่นี่ก็เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการนอนค่ะ ที่นอนที่ว่านี้นะคะก็คือเรื่องของการทำที่นอนยัดนุ่น ซึ่งนับวันนั้นก็ยิ่งจะเลือนหายไปและน้อยลงทุกที วันนี้จึงจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องราวของที่นอนยัดนุ่นกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะโอ้โหทำอะไรอยู่คะเนี่ย
จ้ะสวัสดีจ้ะ เย็บที่นอนจ้ะ
เย็บที่นอนเย็บที่นอนที่ทำจากนุ่นน่ะเหรอคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ทำไมต้องเย็บแบบนี้ล่ะคะเนี่ย
ก็ แต่ถ้าฉลามตัดมันก็ต้องเย็บแบบนี้แล้วถึงจุดนี้ก็ต้องตัดลิ้นไงติดลิ้นจ้ะ อันนี้
ข้าวหลามตัดนี่คือลายที่นอนหรือเปล่าคะ
จ้ะ อะไรที่นอน
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อแล้วก็ต้องแบ่งเป็นลักษณะแบบนี้
แบ่งเป็นจุดเป็นช่องเนี่ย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 ไม่ละกะเป็นจุดอะไร
อ๋อ ถามหน่อยว่าทำมากี่ปีแล้ว
ก็อายุ15
ตั้งแต่สมัยสาวๆเลย
นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ต้อง50 56กี่ปีอะ30 กว่าปีอะ
30 กว่าปี
ก็เย็บ
ฝีมือของที่นอนนี่เย็บมากว่า30 ปีแล้วแสดงว่าก็ต้องสวยและแม่นเป๊ะแน่นอนเลย
นั่นแหละ
ตอนนี้ค่ะอยู่กับประธานกลุ่มส่งเสริมการผลิตที่นอนค่ะที่ตำบลบ้านหม้อนะคะก็คือพี่วัดนั่นเองค่ะพี่วัดคะอย่างจุดนี้ใช้ทำอะไรคะ
ยุ้งนี้ก็เป็นยุ้งปั่นนุ่นครับ คือหลังจากที่ฝักนุ่นซึ่งแก่แล้วก็เก็บลงมาแล้วเนี่ย ก็จะมีคนงานแกะเป็นเนื้อนุ่น อันนี้ก็คือไส้นุ่น ไส้อยู่ข้างในของมันนะครับ เราก็ต้องแยกออกมาจากเนื้อนุ่น เครื่องปั่นก็จะทำการแยกเม็ดนุ่น แล้วก็ ไส้นุ่นออกมา ส่วนปุยนุ่นมันก็จะปลิวเข้าไปข้างใน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้คนงานโกยส่วนนุ่นที่เป็นปุยนุ่นเอาเข้าไปยัดที่นอน
หลังจากที่เรามีการผ่านขั้นตอนการเย็บการอะไรเรียบร้อยขั้นตอนนี้คือการยัดนุ่น การยัดนุ่นนี่ยาก ไหมคะเราต้องยัดมีขั้นตอนวิธีการยัดยังไงคะ
คือมันต้องเริ่มจากไม้ก่อนมีไม้มันสิ เนี่ยไม้มันต้องเล็กประมาณอย่างเงี้ยปลายไม้
ค่ะ
มันเล็กเพราะอะไรเล็กเพราะหนึ่งต้องสอดเข้าตามช่อง
ค่ะ
สองเพื่อแทรกเข้าไปตามมุมต่างๆให้มันถึง ในถ้าเกิดไม้ใหญ่นี้มันจะเข้ามุมไม่ถึง ทีนี้นุ่นที่นอนนุ่นเนี่ยมันจะมีความพิเศษกับที่นอนอย่างอื่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่นอนไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ย มันเกิดการยุบตัว
ค่ะ
เราก็เอาไปตากแดดเพื่อจะฟาดเอาฝุ่นออกมั่งเอาอะไรต่ออะไรออกมั่ง นุ่นพอได้แดดมันก็จะคืนตัวกลับมาอย่างเก่า
นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากมีการยัดนุ่นใส่เข้าไปในที่นอนขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนอะไรคะป้าแตน
นะขั้นตอนนี้เหรอเป็นที่นอนเป็นที่คัดครั้งสุดท้ายแล้วก็ไปห่อเนี่ย อย่างเงี้ย
แล้วเราคัดเพื่ออะไรคะ
อ๋อคัดเพื่อให้มันสวยแล้วก็ให้มันสนิทอะไรอย่างเงี้ยแม่ ถ้าไม่คัดแล้วมันจะไม่สวยนะ ไม่คัดก็คือว่าไม่เสร็จอย่างว่านะก็ต้องขายไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ พิสูจน์ได้เลยว่าแข็งใช่ไหมคะพี่วัด
แน่นครับ
แน่นแล้วก็แข็งด้วยนะคะ ใครสนใจก็สามารถแวะมาเยี่ยมได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ วันนี้ดิฉันและพี่วัดคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องของที่นอนที่ทำด้วยนุ่นนะคะจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้ก็สร้างรายได้กับพี่น้องในชุมชนเยอะทีเดียวเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับประธานกลุ่มส่งเสริมการผลิตที่นอนที่ตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีคุณเรวัตอุสาหะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถามทางคุณเรวัตเลยนะทุกวันนี้ทั้งกลุ่มเรานี่มีประมาณกี่คนคะ
ร้อยกว่าคนครับ
100 กว่าคน
ครับ
โดยพื้นฐาน100 กว่าคนนี้อาชีพหลักเขาทำอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเกษตรกรรม
อ๋อทำเกษตรกรรมนะคะ
ทำเกษตรกรรม แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เป็นสมาชิกกลุ่มผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงสัก 98-99% แล้วครับเพราะเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน
อ๋อ เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ทำการเกษตรด้วย
ครับครับ
โอ้โหนี่ทำงานขยันขันแข็งกันทีเดียวนะคะเนี่ยว่างไม่ได้เลยแล้วทำไมเราถึงคิดว่าจะมาทำที่นอนที่ยัดด้วยนุ่นคะ
คือแต่เดิมแถวบ้านผมเนี่ยก็จะมีการทำนุ่นขายส่งอยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วหมายความนุ่น
ปลูกต้นนุ่น
ปลูกต้นนุ่นขายอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็พัฒนาขึ้นมา แม่ผมก็ไปเรียนช่าง
เย็บ
เย็บ แล้วก็มาทำพอทำไปที่นอนเสร็จแล้วก็ขาย ทีนี้มันก็รู้สึกขายดีขึ้นก็ฝึกคนเนี่ยฮะเนี่ยลูกน้องก็ฝึกขึ้นมา
ค่ะ
ก็พอคนเป็นก็ไปทำเองมั่ง
ค่ะ
ก็ขยายกันไปขยายกันไปขยายกันไปอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้พอมากๆเข้าก็จ่ายงานไปตามบ้าน
ค่ะ
เผื่อใครมีเวลาก็ทำไป ไม่มีเวลาก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ในเรื่องของการจ่ายงานก่อนจะจ่ายงานมันก็ต้องมีการสอนกันก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีวิธีการช่วยฝึกสอนยังไงคะสมมติว่ามีแม่บ้านท่านหนึ่งบอกอุ๊ยตายแล้วคุณเรวัตอยากจะทำบ้างจังเลยเนี่ย กำลังหางานทำอยากได้เงินเยอะขึ้นเราช่วยเหลือเขายังไงถ้ามีคนสนใจเช่นนี้
ก็ ต้องมีความตั้งใจจริงหนึ่งนะฮะอยากจะเรียนรู้ว่าการทำที่นอนเป็นอย่างไรก็มาที่บ้าน
ค่ะ
มาบอกว่าหนูอยากจะเรียนรู้ทำที่นอน คือขั้นตอนของการทำที่นอนก็มีการ สร้างเปลือกสร้างเปลือกก็คือว่าทำเป็นอย่างนี้มาก่อนนะฮะยังไม่ได้ขับปลอกเขาเรียก
ปลอก ปลอกที่นอน
ฮะปลอกนั่นแหละ ก็มาฝึกส่วนนี้ก็เป็นขั้นตอนหนึ่ง ของงานที่จะทำนะฮะ
ค่ะ
ก็ทำปลอกมาก่อนก็มาฝึกเย็บฝึก กะฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นานแล้วก็เป็นฮะ
ก็คือแม้ว่าเราไม่มีทักษะเย็บอะไรไม่ค่อยเป็นไม่ต้องกลัว
ครับ
มาถึงเนี่ยสอนนับตั้งแต่หนึ่งให้ได้เลย
ครับ
นะ
ไม่เกี่ยงอายุด้วยนะฮะ
ไม่เกี่ยงอายุ
ไม่
อายุมากที่สุดเท่าไหร่คุณเรวัตที่เคยมาเป็นนักเรียนของเรา
40 กว่า40 กว่า
40 กว่า 50 กว่าโอ้โหและอายุน้อยที่สุด
14ครับ
อ๋อ14 วัยรุ่นอยู่เลย นะก็คือเราพร้อมสอนให้ทุกคน
14 ครับที่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นว่าจะทำอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้แหละครับ
ไม่ต้องมีพื้นก็มานะคะ ค่ะ
ครับ
และในการทำอาชีพเสริมเนี่ยนะสามารถสร้างรายได้ให้แต่ละคนมากน้อยขนาดไหนยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็อยู่ที่ว่าขยันขันแข็งวันหนึ่งถ้าอย่างแตนเนี่ยก็ได้วันประมาณ100 กว่าบาท
ไหนคนไหนคุณแตนคะ
แต่คนที่คัดริมเนี่ยคนนี้
เหรออ๋อที่อยู่ในสกู๊ปเมื่อกี้นี้
อยู่ในสกรูปนะฮะแล้วคนที่เย็บก็ ประมาณ200 กว่าบาท300พอได้ถ้าเกิดขยันนะฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยแต่มันเป็นงานอิสระก็คือคุณอยากจะทำก็ทำ
ค่ะ ค่ะ
หรืออยากจะเล่นไพ่ก็ลงไปเล่นได้
จะเป็นลม <laughs> อย่าบอกว่าอย่างนั้นสิคะคือนึกอยากจะทำก็ทำ
อย่าไปขับจะ
จะไปทำกับข้าวให้สามีให้ลูกไปก็ไปทำนะคะหรือว่านอนไม่หลับลุกขึ้นมาทำก็ได้
ครับได้ก็ครับครับครับ
แหมตกใจหมดเลยนะแต่โดยสรุปก็คือการทำที่นอนยัดนุ่นปลอกหมอนอะไรต่างๆสร้างรายได้ให้กับพวกเราไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
โดยเฉลี่ยอย่างพี่แตนเนี่ยขอไมโครโฟนพี่แตนหน่อยเดือนหนึ่งตกประมาณได้สัก1,000-2,000ไหมพี่แตนถึงไหม
ได้จ้ะ
มากที่สุดที่พี่แตนเคยทำได้แค่ไหนคะ
ประมาณ2,000 กว่าบาทจ้ะ
2,000 กว่าบาท
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ช่วยได้เยอะไหมช่วยแบ่งเบาเราได้เยอะไหมพี่แตน
ได้จ้ะแต่แบบว่าฉันต้องทำงานบ้านก่อนนะจ้ะ
อ๋อใช่
แบบว่าเสร็จงานบ้านจะลงมือทำที่นอนก็วันก็ได้เป็นร้อยอ่ะจ้ะ
ค่ะ
ถ้ากลางคืนขยันก็ได้อีก
ดีมาก ดีมากดีมากถูกต้องนะไม่มีปัญหาทำกับข้าวทำงานบ้านเสร็จแล้วค่อยมาทำที่นอนไม่มีปัญหาอย่าเล่นไพ่เสร็จแล้วค่อยมาทำที่นอน
จ้ะ
<laughs> อย่างนั้นไม่ได้เด็ดขาดนะคะแต่ว่าในการที่เราช่วยกันทำเนี่ยทั้งกลุ่มของเราตอนนี้ประมาณ100 กว่าคนมีโอกาสที่จะขยายจำนวนสมาชิกเพิ่มไหมยอดขายคนซื้อเยอะไหม
ครับผม ยอดขายจริงๆอ่ะซื้อเยอะแต่ทีนี้ ปัญหาก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ค่อยเข้าสู่ระบบการทำที่นอนก็จะมีแต่คนรุ่นเก่า
อืม ค่ะ
คนรุ่นเก่าก็คือทำไปแต่ผมยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ย จะมีทัศนคติเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้ก็ทำประคองไปเพราะยังมีอายุงานอีกคนละเป็น10
ค่ะ
ปี
อายุงานนะ
อายุงาน
ก็แล้วก็คนซื้อก็ยังมีอยู่เยอะ
ครับมีฮะตลาดบ้านนอกส่วนใหญ่
ก็ยังนิยม
ครับนิยมครับ
ค่ะฉะนั้นเรายินดีเปิดกว้างถ้าหากว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อหรือไกลออกไปแต่ใจสู้
ครับ จะฮะ
นะคะอยากจะบอกว่าเอาคุณเรวัตเราอยู่ตำบลใกล้ๆเนี่ยช่วยมาสอน มาเอาของมาลงให้พวกเราทำเราก็ไปได้
ได้ครับได้ ครับครับ
ค่ะ
ทำได้เพราะมันไม่ยาก
แล้วก็ ไม่ยากนะคะ
ครับไม่ยาก
ค่ะและในขณะเดียวกันถ้าเกิดมีท่านผู้ชมที่ชมอยู่บอกโอ้สนใจอยากเป็นตัวแทนไปจำหน่ายเพราะบางคนก็ชอบนอน ที่นอนนุ่นแต่แข็งๆนะมีนะนอนแบบคุณแม่ดิฉันก็ท่านหนึ่งนะ
ครับผม
ชอบนอนแข็งเราสามารถจัดส่งหรือว่าสามารถทำตลาดยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็คือปกติเลยไปรษณีย์เนี่ยเขาก็จะตอนนี้เขารับส่งนะที่นอนใหญ่ๆเยอะเขาก็
อ๋อเหรอส่งได้เหรอทางไปรษณีย์
ส่งได้ส่งได้ทั่วประเทศครับไปรษณีย์เนี่ยเขาเก่ง
อ๋อค่ะ
ไปรษณีย์ได้เลยครับ
แสดงว่าใครสนใจก็โทรศัพท์มาตามหมายเลขนี้บอกได้เลยว่าเอาที่นอนสำหรับเตียง6
ครับได้ครับครับ
ฟุต
ฮะฮะ
เตียง5 ฟุต
อะไรเงี้ยได้ครับ
ก็บอกมาเตียง3 ฟุตครึ่งก็ว่ามาเอาสีชมพูสีเขียวอะไรก็บอกมา
ครับผม ได้ครับครับ
เอาแข็งมากแข็งน้อยบอกได้ไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่มาตรฐานมันจะแข็งอยู่ประมาณนี้ไอ้แข็งมากกว่านี้ มันก็คงจะเป็นกระดานไปแล้วพอ
ถ้าแข็งมากกว่านี้ก็ไปซื้อกระดานมานอนแล้วกันนะไม่ต่างกัน
<laughs> ไม่ต่างกัน
จ้ะนะคะก็เอาแข็งประมาณนี้พอนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ถามอีกสักท่านหนึ่งแล้วกันชาวบ้านที่มานะคะคุณพี่เสื้อส้มก็ได้นะคะ ขอไมโครโฟนนิดหนึ่งค่ะ นะคะ
สนอม
พี่สนอง
ถนอมถนอมถนอมสี
เอาพี่ถนอมถามพี่ถนอมนะคะว่าพวกเราชาวบ้านเนี่ยเราอยากจะแนะนำกันยังไงในเรื่องของการสร้างรายได้พิเศษให้กับครอบครัวในฐานะพี่ถนอมทำได้ดีมากเลยตอนนี้เชิญค่ะ
ก็เวลาว่างจากงานบ้านแล้วนะทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ มาเย็บที่นอนค่ะ จะมีรายได้เสริมค่ะ
ค่ะแล้วเย็บที่นอนตรงนี้ก็ไม่ต้องออกไปนอกบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องออกไปค่ะ
ยังได้เฝ้าบ้านได้ดูลูกดูคุณตาคุณยายในบ้านได้ด้วยเนาะ
จ้ะ
ค่ะไม่ใช่ได้เล่นไพ่นะมันไม่ได้ <laughs> นี่เย้ากันเล่นนะคะเอาละค่ะพี่เรวัตค่ะตรงนี้อยากจะฝากถึงชุมชนอื่นๆก็ตามที่เขายังไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนขนาดนี้ไม่ได้คิดที่จะทำอาชีพเสริมนอกเหนืออาชีพเกษตรกรรมที่เราทำเนี่ยพี่เรวัตอยากจะบอกกล่าวยังไงในฐานะเราทำแล้วแล้วได้ผลดีกับสมาชิกเราเชิญค่ะ
ก็คือประการแรกก็คือเราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะหาอาชีพที่จะมาเสริมในอาชีพเดิมของเรา
ค่ะ
พอมุ่งมั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็มองรอบๆตัวก่อนไม่ต้องไปมองไกลหรอกครับเพราะว่าอาชีพจริงๆอ่ะถ้าเราจะทำเป็นอาชีพเสริมมันจะมีอยู่ทั่วไป เพียงแต่ว่าเรามองให้มัน ถูกใจเรา มีความต้องการของเราแล้วเราก็ค่อยๆทำ
ค่ะ
จากการทำเสร็จแล้วก็มีคนชอบคล้ายๆกันก็เรียกมาคุยๆกันไปแล้วก็รวมเป็นกลุ่มขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะมีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ อันนั้นก็คือการเริ่มต้นจากพื้นฐานแล้วก็ค่อยๆรวมค่อยๆรวมกันไปอย่างนี้แหละครับ
ฟังอย่างพี่เรวัตพูดอยากจะบอกว่าเงินทองมีอยู่เยอะแยะ
ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะหยิบไหมเราจะขยันเราจะตั้งใจเราจะทำหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดเรามีความคิดสร้างสรรค์ขยันตั้งใจทำเนี่ยรับรองสร้างรายได้แน่นอนสำเร็จแน่นอนนะคะเหมือนกับพี่น้องที่มาจากบ้านหม้อสิงห์บุรีวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะที่ให้เกียรติกับรายการเราขอบคุณพี่เรวัตด้วยนะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ สำเร็จ ครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะใครสนใจก็รีบอุดหนุนกันได้เลยนะขึ้นเบอร์หน้าจอไปรษณีย์ส่งทั่วประเทศต่างประเทศยังส่งเลยนะฮะถ้าลาวถ้าพม่าก็ไม่สนใจเอาละค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะน้องแบงค์ชาติพัฒนากุลการกิจทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ